คู่ซี้ ตีเนียน
เธอก็ลอยมาแต่ไกล รีบดูนาฬิกาก็ได้เวลากดเบอร์โทรหาเธอเที่ยงแล้วกินอะไรมันก็
พี่ลี
ฮะ
อิ่มท้อง
อะไร
ถ้าให้อิ่มใจต้องคิดถึงเธอ
เปิดเพลงทำไมเสียงดังขนาดนี้เนี่ยฮะ
เอาก็เพลงเขาดัง
ถึงมีวันไหนไม่ได้เจอแค่ได้ยินเสียงเธอว่า say hello โอเคสบายใจ
พิมรู้อยู่แล้วว่าเพลงเบากันได้ไหมเบากันได้ไหม พิมรู้ว่าเพลงน้องเขาดังแต่ทำไมพี่ต้องทำตัววัยรุ่นเปิดเพลงดังอะไร
อ้าว ก็พี่ชอบเพลงน้องเขา
ชอบเหรอ
นี่
เอ้ยถ้าชอบเดี๋ยวพาไปรู้จักกับ
แนทปะเอาสร้อยสร้อยสร้อย
ปะโถ
เธอนี่มาหยิบสี่ชั่วโมง
โอ้ยอย่างนี้แปลว่าชอบแต่ยังไม่รู้จักใช่ไหมล่ะ
ฮะ ไม่รู้รู้จักแต่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
เดี๋ยวพี่พาไปรู้จักกับว่า
เฮ้ย รู้จักเหรอ
เอ้ย
คนร้องอ่ะ
เด็กในสังกัดสิ
บ้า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 ไปกิ๊กกับเขาเหรอ
จะบ้าเหรอ
ฮะกิน
รู้จักกันเฉยๆไม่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 เลิกละ
อ๋อไม่ได้กินเด็กนะ โอเค ถ้า ถ้างั้นพาไปเนียนกับเขาหน่อยดิ
ได้ดิเดี๋ยววันนี้พิมพาพี่ลิไปเลยดีกว่าวันนี้ไปนี่กัน
โอ้มันช่างเป็นบุญจริงๆไปทางไหนอะไปทางไหน
เลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายแล้วกลับรถ
เลี้ยวซ้ายเลยนะโอเค
เดี๋ยวพิมจะพาไปเนียนกับน้องคนนี้ค่ะ
โอเคโอเคมันช่างเป็นบุญจริงๆน้องพิมพ์รู้จักใครเนี่ย
<laughs>
ลองเดากันดูเล่นๆไหมล่ะคะว่าเจ้าของบทเพลงที่ได้ยินอยู่เนี้ยเขาคือใคร
มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่ไง
อะไร เอาเฮ้ย
จำไม่ได้เหรอที่นี่ที่ไหนก็ใช่
บ้านเกิดเรา
ก็ใช่อะสิบ้านเกิดเราเขากำลังทำกิจกรรมอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวเราไปเนียนๆสวัสดีค่ะจำจำได้ปะคะ
อ่ะ แล้วเขาอยู่ไหน เดี๋ยวถามถามพี่ก่อนพี่พี่ป้อมสวัสดีฮะนี่ พี่ป้อมนี่ปล่อยปล่อยเงินกู้ตลอดให้พนักงานที่บริษัท
เฮ้ย ปล่อยเงินกู้เศรษฐีเหรอเนี่ยเศรษฐีเงินกู้
อ่าเศรษฐีเงินกู้ เงินกู้ตลอด
จำเราสองคนได้ไหมคะ
จำได้ดินี่มีรูปเราอยู่ตรงนี้ใกล้พี่เขานี่ไงเห็นไหม
นี่
นี่
เห็นไหม
สมัยยังอ้อสมัยยังอ้อนี่เห็นป่ะ
ว่าเราเป็นคู่ซีกันมากี่ปีดูซิว่าตั้งแต่ยังอ้ออะ
ต้องมีสิบห้าปี
แหวกแหวก
ต้องมีสิบห้าปีนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ยินเสียงยัง
ได้ยิน
ไหนไหน ไหนไหนเข้าไปดูดิ เข้าไปดูเลยดีกว่า
ฮัลโหล
โอ้
สวัสดีค่ะ
ย
รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็น
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับแกงั
ก็ยัง
บ
ส้ม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่พิมพ์เขาอยากจะมากินแกงส้มมากเลยอ่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่อยากจะมาตีเนียนเฉยๆทำความรู้จักนิดนึงเขากำลังฮอต
เออ มาเนียนมาเนียน โอ
เออตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
้ อ๋อเมื่อกี้ก็กำลังเล่นเปียโนอยู่ฮะ
นี่กำลังทำอะไร
เหรอเขาบอกว่าเรามีความสามารถล้น
ใช่ครับ
เยอะ
ล้นหลามมากเลยนะ
โอ้ก็ไม่ขนาดนั้นนะฮะ
ใช่ทำได้หลายอย่าง
นะชอบดนตรีมาตั้งแต่เด็ก
ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าคือต้องบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยใช้คำว่าถูกบังคับให้เรียน
เหรอครับ
โอ
พอ้โตมาเรื่อยๆเราได้มีโอกาสเล่นเล่นดนตรีกับเพื่อนๆเงี้ยมันกลายเป็นชอบไงแล้ว
อ๋อ อ่า
ชอบ
ก็รักเลย
ค่ะ
อ๋อเห็นว่าเล่นเปียโนได้ไหนโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์โชว์โชว์
อ่าได้ครับได้ครับ
โชว์โชว์อ่ามีเพลงเพลงประจำนะร้องด้วยร้องด้วยเออ
เพลงเออเพลงอะไรแบบซาซ่าไม่เอานะซาซ่าไม่เอา นี่
นี่
ดูดีมีชาติตระกูลมาก
หากไม่คิดนั้นลำบากหากยังใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ
อ้าวเฮ้ยนี่ก็เกินไป
ไม่ทันแล้วเธอมองกันโอ้
เอาพอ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 เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนลวนลาม
ตกอยู่ใน
โห
มากกว่านี้
ภวังค์อ่ะ
นี่คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเขาเดิมทีเดียวเนี่ยพี่ไปสืบรู้มาเขาไม่ได้ชอบเพลงอะไรแบบนี้นะ
เขาเป็นแนวนี่เปล่า
จริงๆก็เป็นแนวแบบฮิปฮอปเฮ้ย
อ่า
โยสับสับโยโย่
โอ้ย yo what's up อย่างงี้อย่างงี้
จริงๆจริงๆต้องบอกว่าไอแนวฮิปฮอปอะไรมันเป็นมันเป็นมันเป็นอะไรที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กๆมากกว่า
เออ ครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วพื้นฐานของการที่เราชอบฟังเพลงเนี่ยมันก็มาจากมันก็มาจากเพลงเพลงป๊อปเพลงอะไรพวก
เออมันก็ต้องมาจากเพลงพวกนี
เพลง
นี้อยู่แล้ว
้
ป๊อปมาก่อนแต่ว่า
ใช่ครับแต่ว่า
อืม
ส่วนตัวเนี่ยชอบฮิปฮอป
ใช่ฮะก็คือเราเราเราชอบฟังเราชอบ
โยโย่
อ่า
ฟังแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้แบบโหเก่งขั้นเทพอะไรขนาดนั้น
เขาบอกว่าแกงส้มเนี่ยเขาเล่นแบบอุ๊บอับ
เขาเรียก
อ๋อ
เนี่ย
ว่า beatbox
beatbox
เออ
ไอ้ตุ๊บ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 อะไรของพี่อะ
เออ เออนะฮะเปียกกันเลยทีเดียวนะฮะ
ฮะ เรียกกันเลย
เออ
น้ำลายพุ่งกระจาย
นะฮะ
ในโชว์หน่อยไหม
ไหนโชว์หน่อยดิเออ
beatbox นะฮะ
เออ beatbox beatbox
พี่ต้องพี่ต้องแบบหลบไปไกลหน่อยเปล่าอะ
อยู่ไกลหน่อยอยู่ไกลหน่อยเปล่า ฮะ
เอา
โอ้โห
ว้า
นี่อันนี้ขอดูมือหน่อยน้ำลายเพียบน้ำลายเพียบ
เปียกแล้วฮะ ขอทิชชู่เปียกด้วยฮะ
น้ำลายเพียบ
เออพวกนี้มันก็คือเริ่มจากความชอบแล้วก็
เออ ใช่ครับความ
เออ
ฝึกฝนเองใช่ไหมคะ
ชอบใช่ครับใช่ครับ
หมายถึงว่าคือตั้งแต่เด็กที่เราเริ่มรู้จักดนตรีมาเนี่ยเราก็ไปเรียนรู้ดนตรีในศาสตร์ต่างๆถูกไหม
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับคือ
อ่าในสายต่าง
คือตอนแรกๆก็คือคุณแม่บังคับให้เรียนเปียโน
ๆครับ
แล้วพอแบบพอโตมาหน่อยก็อยากเล่นกีตาร์โชว์
อืม ครับ
อ่า
สาวไง
อ๋อเฮ้ย
อ่า
<laughs> ได้ได้ผลได้ผล
พี่มี พี่เคยเรียนกีตาร์คลาสสิก
เป็นไงเป็นไง
เห็นไหมโอ้โห
อ่าเคยมี
จีบสาวปะ
จีบสาว
เออ
<laughs>
จีบสาวเมาเมานี่โทรไปหลีดกีตาร์
เออนะฮะ ไม่ผู้ชายทุกคนต้องอยากเล่นกีตาร์เพราะอยากจีบสาวแล้วก็
เออ ต้องมีต้องมีต้องมี
เออ
เริ่มเล่นเป็นดนตร
ต้องมี
เล่นดนตรีได
ี
อ่า
้ชอบเพลงฮิปฮอปร้องเพลงเพราะบอกว่าเต้นก็เก่ง
ใช่ ครับ
อ้าวต้องโชว์แล้วมาขนาดนี้
เออ พี่ไม่พี่ไม่ต้องพี่ลิงไม่ต้องให้น้องโชว์
ไม่ ไม่ต้องไง คือให้น้องโชว์คนเดียว
เออ
อ่า อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย popping popping
โอ้เออเออเออแยกส่วนแยกส่วน
โอ้โห
นี่
โอ้โอ้โอ้เออเอะโอ้โอ้โอ้
มา
อ่
อ่
เออเอ้ยเดี๋ยว
า
า
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
ตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรตัว
โอ้โห
อะไรเนี่ย
อะไร
โอ้โห
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดี
อะไรเนี่ยนึก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับสวัสดีครับ
นึกนึกว่านึกว่าแบบ หนอนไม้ไผ่มาแบบหนอนไม้ไผ่มา
เออ
ดุกดิก
อะไร
คือได้ยิน
ดุกดิกดุกดิกนะ
ได้ยินเสียงเพลงแถวนี้ครับ
ทนไม่ไหวฮะ
ทนไม่ไหวเลยเข้ามาเลย
จะมาแจมเหรอ
มาแจมด้วยมาแจมด้วยฟิว
นี่คืออะไรนี่
อ๋อ
นะฮะ
นี่คือเพื่อนสนิท
คนนี้คือเพื่อนซี้ของผมเลยนะฮะเป็น
ครับฮะ
หน้าคุ้นคุ้น
เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อนเลย
เป็นทั้งพี่เป็นทั้ง
เหรอ
ถูก
เพื่อน
อันนี้ใครอันนี้คุณอายุเยอะกว่าเขาเหรอ
ต้องฮะ ใช่ครับอายุ
โอ
เฮ้ย
ประมาณสามเดือน
้
ไม่ไม่ขนาดนั้น แล้วเกิดคนละปี
อ่ะสรุปว่ามีคู่
เออ
เออ
ซีมาอีกคู่หนึ่ง
ใช่พี่โดมเดอะสตาร์
คู่ซี้วันนี้คือมีมีสองคู่ซี้ไงเราซี้กันแล้วเรามาตีเนียนกับคู่ซี้นี้
ค่ะ อ๋อโอ้ยงั้นเรื่อง
อืม
เออ
ร้องต้องเยอะแน่เลยอ่ะ
ไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่าเห็นบอกว่าเขากำลังแบบชอบอะไรบางอย่างเดี๋ยวเราไปร้านที่แบบเป็นร้านที่เขาถูกใจแน่นอน
ค่ะ
อ่
อ่
กำกวมมากช
า
า
อบอะไรบางอย่างอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไป
กำกวมกำกวมกำกวมมาก
ไปดูร้านที่เขาชอบอะไรบางอย่างกันดีกว่า
อ่าบางอย่างที่เขาชอบ
ครับผม
ไม่ว่าจะร้องจะเล่นหรือจะเต้นก็ดูดีไม่มีที่ติ เรียกได้ว่าสองหนุ่มคู่ซี้แห่งบ้านเดอะสตาร์เขาน่ารักเวอร์ช่วงหน้ามาดูสิ่งที่ทั้งคู่กำลังให้ความสนใจกันอยู่นั่นน่ะ มันคืออะไร สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ รถยนต์นิสสันพลาซ่า
คู่ซี้ตีเนียน